เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ เมนูง่ายๆ แต่อร่อย สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าน้องคุณก็จะปามาทำเมนูง่ายๆ ที่หลายๆคนก็ชอบทำแล้วก็ชอบกินกันเนาะ คือเมนูผัดคะน้าปลากระป๋อง อันนี้ย่าน้องคุณก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจะผักคะน้าก็จะมีพริกกระเทียมปลากระป๋อง แล้วก็อาจจะปรุงรสอีกนิดหน่อย อันนี้ย่าน้องคุณก็จะมาเตรียมหั่นกระเทียมแล้วก็สับ สับเป็นเล็กๆเล็กๆ เพื่อว่าที่จะเอาไปเจียวก่อนอันนี้ย่าน้องคุณก็จะหั่นพริกสด เพื่อว่าใส่กับผัดคะน้าเผ็ดนิดหน่อย เพราะย่าน้องคุณก็จะไม่ค่อยทำเผ็ดมากเนาะเดี๋ยวอันนี้ย่าน้องคุณก็จะมาหั่นคะน้า ย่าน้องคุณก็จะปอกเปลือกที่ต้นคะน้าที่เปลือกมันหนาๆออกก่อน ที่มันแก่เนาะ คราวนี้ก็จะหั่นชิ้นแบบพอดีพอดี หั่นเสร็จแล้วย่าน้องคุณก็จะเอาไปลวก ย่าน้องคุณตั้งน้ำไว้ แล้วก็จะใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็จะใส่น้ำมันพืชประมาณหนึ่งช้อน แล้วย่าน้องคุณก็จะเตรียมน้ำแข็งใส่น้ำไว้ ทำน้ำเย็น พอเราลวกได้ที่แล้ว เราก็จะเอาคะน้าเนี่ยไปแช่น้ำเย็น เพื่อที่ว่าเวลาเราผัดแล้วคะน้ามันจะได้บ่ดำบ่ช้ำเนาะ แล้วมันก็จะกรอบ นี่จ้ะ ตามไปดูย่าน้องคุณได้เลยจ้า อันนี้ย่าน้องคุณก็จะเอามาลวก ลวกทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ลวกทั้งหมดเลย แต่เราจะบ่ลวกนานนะ ลวกแค่ประมาณสักสองนาที สามนาทีพอนี่จ้ะ เดี๋ยวเสร็จแล้ว แล้วก็จะยก น้ำแข็ง เอามาใส่น้ำให้มันเย็นแล้วเราก็จะเอาคะน้าที่เราลวกเสร็จแล้วมาใส่ แล้วเราก็จะค่อยเอาไปผัดเนาะ เพื่อว่าคะน้ามันจะได้บ่ดำ แล้วมันก็กรอบ แล้วแช่น้ำอืม อืม เป็นน้ำแข็งค่ะไปหยิบออก อย่าไปเอาน้ำแข็งผัดไปด้วยนะ เพราะ
นี่จ้า ย่าน้องคุณก็เตรียมเรียบร้อยแล้วเนาะ ปลากระป๋องสองกระป๋อง แล้วก็จะมีกระเทียม พริก คะน้า คะน้าก็เตรียมเรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้า ก็จะเขียว สด แล้วก็กรอบด้วยนะจ๊ะ ก็นี้ก็อาจจะปรุงรสเพิ่มนิดหน่อยเนาะ
ใส่น้ำมันนิดหน่อย
ใส่น้ำปลานิดหน่อยใส่
อันนี้เราก็เอากระเทียมลงไปเจียว
ผงปรุงรสนิดหน่อยก็พอ เพราะว่าปลากระป๋องมันก็มีรสชาติอยู่แล้วเนาะ ไปจ้ะ อันนี้ย่าน้องคุณก็จะเอากระเทียมมาเจียวให้มันหอมก่อน
เจียว
แล้วค่อยใส่ปลากระป๋อง
เจียวกระเทียมให้หอมนะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อน มันจะได้มีความหอมของกระเทียม ถ้าเราบ่ผัดกระเทียมเลยมันก็จะบ่หอม มันก็จะแบบผัดแบบง่ายๆเนาะ แต่มันก็บ่ได้ยุ่งยากอย่าง อันนี้ปลากระป๋อง เอาลงไปผัดเลยจ้า อืม ตัดซะหน่อย อ่ะ ตัด อันนี้ค่ะก็จะใส่ปรุงรสนิดหน่อย นิดเดียวพอ น้ำปลานิดนึง แค่นี้พอ มันจะเค็ม ได้ที่แล้ว เราไม่ต้องผัดอย่างมากมายเนาะ อันนี้เราก็จะเอาคะน้าลงไปเลย จ้า อืม แล้วก็ใส่พริกลงไป อืม แค่นี้ก็เรียบร้อย นี่นะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อย
เอามันก็คิดว่าหมดไปมั้ง
อืม
อ๋อ
อืม แค่นี้ก็เรียบร้อยจ้า จ้ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ พร้อมเสิร์ฟ ผัดคะน้าปลากระป๋องเมนูง่ายๆ แต่ก็อร่อย กับกินกับข้าวร้อนๆนี่นะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า คลิปนี้ย่าน้องคุณก็ขอจบแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไป ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าน้องคุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ